เถ้าแก่เบิดมาจ้างรถแห่ครับ
สวัสดีครับเฮีย
เซ็นสัญญาเรียบร้อยครับมื้อนี้ได้สองสัญญามื้อนี้
เล่น เล่นบ้านใด
บ้านหยังก่อนล่ะเดี๋ยวอ่านก่อน
<laughs>
มาแบบบ่ได้ตั้งตัว บ้านศรีวิชัยครับวานอน วานอนนิวาสสกลนคร ครับ งานซอยอีกแล้วครับ มื้อเช้านี่ก็งานซอยไปเซ็นอยู่วัด
เอาเป็นธรรมดาล่ะเป็นอัน
ซอยน้อง ซอยน้องซอยนุ่งครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนาะ
สมสมกับผู้ซอยอีหลีซอยฮอดรถแห่
มื้อหน้าก็ไปลงเป็นสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วเนาะจั่งสิบ่ได้ช่วย
อืม เออ
เอออันนี้เป็นผู้ช่วยก็ต้องช่วยไปก่อนช่วงนี้
วันที่หนึ่งครับ
หนึ่งมกรา
หนึ่งมกราครับ
สร้างจ้างข้ามปีนี่
อืมข้ามปีเลยเหรอ
หกเก้า
หนึ่งมกราครับ ปีใหม่ครับ
<laughs> งานแต่งครูกรุงครับ
ครับ
ครูกรุงชัยวัฒน์
ผู้กรุงบ่
อ่า
พิเคราะห์ อืมชัยวัฒน์พิเคราะห์ครับ
ชัยวัฒน์พิเคราะห์ อืม
วานอนนิวาสครับ เจอกันครับ สามชั่วโมงเต็ม แถมพร้อม โอเคครับ เจอกันหน้างานนะครับหนึ่ง
เดี๋ยวโทรบอกแกกัน